สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแฟลตน้ำพองนะครับหลายๆท่านคงจะเคยชมคลิปดูคลิปของผมนะครับที่ผมได้ทำคลิปลงกล้องส่องพระหรือว่าจะเป็นคลิปบุญนำพานะครับผมที่ผมพาไปกราบไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์และวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปลงกล้องส่องพระเป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่สูนย์จันทวัณโณนะครับจะเป็นเหรียญระฆัง5จุดรุ่นศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับซึ่งจะเป็นเหรียญระฆังถือว่าเป็นเหรียญระฆังรุ่นแรกนะครับขององค์หลวงปู่สูนย์เลยก็ว่าได้ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับนำเงินไปทำโรงครัวนะครับผมและอีกส่วนหนึ่งก็จะนำเงินไปเพื่อที่จะไปสร้างศาลาพักของญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าอิสระธรรมนะครับผมส่วนรายละเอียดนะครับว่าจะมีเนื้ออะไรบ้างต่อโค้ดตรงไหนจำนวนการจัดสร้างเท่าไหร่นะครับผมก็จะพาไปดูรายละเอียดนะครับในช่วงลงกล้องส่องพระนะครับและก่อนที่จะไปดูคลิปลงกล้องส่องพระนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมแฟนน้ำพองและก็ทีมงานได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม ครับผมและต่อไปเราก็จะมาลงกล้องส่องพระดูรายละเอียดพระเครื่องขององค์หลวงปู่สูนย์จันทวัณโณวัดป่าอิสระธรรมนะครับเหรียญระฆัง5จุดรุ่นศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับเราจะมาดูรายละเอียดว่ามีจำนวนจัดสร้างเท่าไหร่ต่อโค้ดตรงไหนการรันหมายเลขลักษณะเป็นยังไงนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็นำมาเป็นเนื้อหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับซึ่งจำนวนการจัดสร้างนะครับก็จะประกอบไปด้วยเนื้อทองคำนะครับจัดสร้าง9องค์นะครับผม เนื้อเงินจัดสร้าง99องค์นะครับเนื้อนวะหน้ากากเงินจัดสร้าง199นะครับแล้วก็มีเนื้ออาบาก้านะครับผมจัดสร้าง499องค์แล้วก็มีเนื้อทองฝาบาทนะครับจัดสร้าง 2,500 องค์แล้วก็ถวายวัด500 องค์นะครับผมมีออกมาหมุนเวียนนี่เนื้อทองฝาบาทแค่ 2,500 องค์นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็มีรายการพิเศษนะครับซึ่งจะเป็น เนื้อนวะพิงโกนะครับผมเนื้อนวะพิงโกจัดสร้างเพียง199องค์นะครับเป็นรายการแจกศูนย์จองนะครับแล้วก็จะมีเนื้อเหล็กเปียกหน้าเงินนะครับ จะเป็นรายการสะพานบุญนะครับผมซึ่งจัดสร้างเพียง199องค์ถือว่าเป็นรายการที่พิเศษมากๆเลยนะครับ ต่อไปเราจะลงกล้องส่องพระนะครับจะเริ่มจากที่เนื้อเงินก่อนเลยนะครับจำนวนจัดสร้างเพียง99องค์นะครับ นี่ครับก็จะเป็นการซีลนะครับ เป็นสติกเกอร์ซีล มาดูด้านในเลยนะครับ โอ้โห จะมีซีลด้านในอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับจะอยู่ในถุงซีลอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ด้านในมาดูรายละเอียดของเหรียญเลยนะครับ โอ้โหระฆัง5จุดสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่เป็นลักษณะเบสิกของเหรียญระฆังเลยนะครับ ด้านหลังโอ้โห เนื้อเงิน เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับไม่ใช่เนื้อเงินยวงนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ดูตรงด้านหน้าเลยนะครับ มาตีกล้องดูด้านหน้าเลยนะครับทำไมถึงเรียกว่าระฆัง5จุดนะครับมาดูเลยครับ นี่นะครับตรงด้านบนนะครับเราจะเห็นเป็น5จุดนะครับอยู่ด้านบน เห็นไหมครับชัดเลยนะครับเป็น5จุดอยู่ด้านบน คือที่มาของชื่อระฆัง5จุดนะครับจะเหมือนกับของพระอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่ครับชัดเจนเลยนะครับเนื้อเงินจะเป็นการต่อโค้ดสอเสือนะครับ2ตัวนะครับซึ่งจะเป็นชื่อของหลวงปู่สูนย์นะครับผม แล้วก็ตอกลันหมายเลขอยู่ด้านล่างนะครับองค์นี้เป็นหมายเลข59นะครับ เป็นหมายเลข59นะครับอยู่ด้านล่าง ตรงด้านบนของเหรียญนะครับ นี่ครับ จะเป็นยัน5นะครับ นี่ครับยันพระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับผมนะโมพุทธายะนะครับผม ชัดเจนเลยนะครับ ตรงด้านล่างจะเป็นยันพญานกยุงทองนะครับ จะเขียนว่านะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยานะครับผม สวยงามมากๆซึ่งจะเป็นยันที่ สืบทอดพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับมาจากไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์มั่นพระอาจารย์ฟั่นนะครับผม และตัวหนังสือตัวด้านล่างถัดมานะครับจะเขียนว่า ชนมายุครบ7รอบนะครับผม วัดป่าอิสระธรรม จังหวัดสกลนครนะครับผม นี่ชัดเจนมากนะครับ มาดูตัวตัดครับผมลักษณะของตัวตัดนะครับเราจะเห็นรอยตัดฉีกนะครับนี่อยู่ตรงนี้ ชัดเจนเลยนะครับ เนื้อเงินสร้างเพียง99เหรียญนะครับโอ้โหสวยงามคลาสสิกมากๆนะครับ ขอบตัวตัดด้านข้างนะครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างดีมากๆนะครับแล้วก็มีพิธีที่ใหญ่ ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆขององค์หลวงปู่สูนย์เลยก็ว่าได้นะครับที่มีการ ถวายปัจจัยนะครับผมให้ก่อนที่จะมีการจัดสร้างนะครับตั้งแต่ตอนไปขอสร้างนะครับ เนื้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเนื้อนวะพิงโกนะครับผม หน้ากากเงินนะครับผมจัดสร้างเพียง199องค์นะครับ นี่นะครับลักษณะเบสิกของกล่อง ตรงด้านหน้าโอ้โหสวยงามมากนะครับเหรียญนี้ เรามาแกะดูด้านในเลยนะครับต่อไป นี่ซีนเดิมๆเลยนะครับ ดูด้านในเลยนะครับ สวยงามไม่แพ้เนื้อเงินเลยนะครับ ผิวออกพิงโกเลยนะครับนี่ลักษณะผิวพายชมพูนะครับหรือว่าทองชมพูนะครับพิงโกโอ้โห ตรงด้านหลังเราจะเห็น ภาพนี้ออกลุ้งเลยนะครับ ลักษณะผิว มาดูกันครับว่า ลักษณะรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่าเป็นงานปั้นย่อ ซึ่งเป็นงานที่มีรายละเอียดสวยมากๆนะครับผม ดูด้านบนเลยนะครับ นี่ครับระฆัง5จุดนะครับผม โอ้โหสวยมากๆนะครับหน้ากากเงินนะครับ ดูชัดๆเลยนะครับรายละเอียดสุดจริงๆครับ โอ้โห ด้านล่างเหมือนกันเลยนะครับ นวะหน้ากากเงินนะครับจัดสร้างเพียง199เหรียญนะครับผม จัดสร้างเพียง199เหรียญนะครับ โอ้โหออกลุ้งเลยนะครับตรงนี้นี่ โอ้โห นี่ครับออกลุ้งเลยนะครับ ตรงด้านล่างเหมือนกันเลยนะครับเขียนว่าจันทวัณโณนะครับผม มาดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังของนวะ หน้ากากเงินนะครับผม นี่เป็นยันพระพุทธเจ้า5พระองค์เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยโอ้โหสวยงามมากๆสวยงามและคลาสสิกมากๆนะครับ เหรียญนี้นี่จะต่อโค้ดตรงด้านขวานะครับตรงด้านขวามือเราจะเห็นโค้ดสอเสือ2ตัวนะครับผม หมายเลข163นะครับตอกหมายเลขด้านล่างนะครับหมายเลข163ยันมียันพระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับผม แล้วก็มี ยันพญานกยุงทองนะครับ และตรงด้านล่างครับนี่ จะเหมือนกันเลยนะครับบล็อกเดียวกันมีการทำลายบล็อกอย่างชัดเจนนะครับ สวยมากๆนะครับนี่ มาดูขอบตัวตัดครับ นี่ครับ ทันสมัยนะครับแล้วก็มี ลักษณะลวดลายที่คลาสสิกนะครับผม ดูขอบฝั่งด้านนี้ครับ ต่อไปนะครับเรามาดูเนื้ออาบาก้านะครับจำนวนการจัดสร้างเพียง 499 เหรียญนะครับถือว่าเป็น1ใน 499 เหรียญนะครับ มาดูด้านในเลยนะครับ ถือว่าสวยงามไม่แพ้เนื้อเงินเลยนะครับ เป็นพระเป็นบล็อกเดียวกันนะครับผม ดูสวยงามมากๆเลยนะครับ มาดูด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ จะมีขอบเหมือนกันเลยนะครับลักษณะเหมือนกันเลยบล็อกเดียวกันนะครับมีการทำลายบล็อกอย่างชัดเจน มีการทำลายบล็อกอย่างชัดเจนเลยนะครับนี่ จะมียันพระพุทธเจ้า5พระองค์อยู่ด้านหลังนะครับผม และตรงกลางนี้จะเป็น ยันพญานกยุงทองนะครับ นี่ครับผม อาบาก้าจะตอกโค้ดทางด้านซ้ายมือนะครับแต่จะตอกไม่เหมือนกับเนื้อเงินนะครับแต่ไม่เหมือนกับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินจะตอก2โค้ดนะครับอาบาก้าจะตอกแค่โค้ดเดียวนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ หมายเลขจะอยู่ด้านล่างนะครับผม หมายเลขจะอยู่ตรงด้านล่างเหมือนกันทุกเหรียญเลยนะครับ เหมือนกันทุกเหรียญเลยนะจะเป็นตัวเลขไทยนะครับอยู่ตรงด้านล่าง เลข186นะครับ สวยงามมากๆครับเหรียญนี้ จัดสร้างเพียง499เหรียญนะครับ ขอบตัวตัดเหมือนกันทั้งหมดเลย ขอบตัวตัดเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเรามาดูเนื้อต่อไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ จำนวนการจัดสร้างเพียง 2,500 เหรียญนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้นี่หลังจากการที่มีการเปิดจองนะครับผม ได้มีการจองเต็มตั้งแต่วันที่2ของการเปิดจองเลยนะครับ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อีกหนึ่งรุ่นของพระเครื่องของหลวงปู่สูนย์เลยก็ว่าได้นะครับ ที่กล้าที่จะ ถวายปัจจัยก่อนอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับถวายปัจจัยตั้งแต่ มีการขอจัดสร้างนะครับ ตอนนั้นนี่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเหรียญจะออกมาลักษณะยังไงจะมีคนจองไหม แต่ทางผู้สร้างนี่ถวายปัจจัย 100,000 บาทก่อนเลยนะครับมาดูเลยครับ รายละเอียดของเหรียญฝาบาทด้านใน ดูด้านในเลยนะโอ้โหสวยเหมือนทองคำเลยนะครับ เห็นแว็บแรกนี้นึกว่าทองคำเลยนะครับนี่สวยมากๆนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับ จัดสร้างเพียง 2,500 เหรียญนะครับ ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ ลักษณะบล็อกเดียวกันนะครับมีการทำลายบล็อกอย่างชัดเจน โอ้โหสวยงามมากๆครับดูสวยคลาสสิกมากๆ เป็นงานปั้นย่อนะครับ ถือว่าเป็นงานเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะครับระฆัง5จุด ขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เหมือนกันนะครับ ยันพระพุทธเจ้า5พระองค์แล้วก็มียันพญานกยุงทองนะครับ จัดสร้างเพียง 2,500 องค์นะครับ ถวายวัดก็500 องค์แล้วมีหมุนเวียนใน กลุ่มนี้แค่ 2,000 องค์เท่านั้นนะครับ หมายเลข 407 นะครับ ถือว่าเป็นเลข3หลักก็เลขสวยอยู่นะครับ 403 มาดูขอบตัวตัดนะครับ ลักษณะขอบตัวตัด จะเป็นขอบตัวตัดตัวเดียวกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับผม เนื้ออาบาก้าเนื้อทองฝาบาท ครับ นี่ครับการต่อโค้ดอยู่ด้านขวามือนะครับ จะเป็นโค้ดเดียวนะครับผมสวยงามมากๆนะครับ ต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นรายการพิเศษนะครับรายการนี้เป็นรายการพิเศษแจกศูนย์จองนะครับจัดสร้างเพียง199เหรียญนะครับ ศูนย์จองนะครับมาดูรายละเอียดด้านในเลยนะครับของรายการพิเศษนะครับจะเป็นยังไง นี่นะครับ เนื้อนวะผิวพิงโกนะครับผมโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับนวะพิงโกรายการแจกศูนย์จองนะครับผม นวะพิงโกนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดเลยนะครับ สวยงามเหมือนกันทุกเหรียญเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำหนิหรือว่าอะไรจะเหมือนกันทุกเหรียญเพราะว่าพระเป็นบล็อกเดียวกันและมีการ ทำลายบล็อกอย่างชัดเจนนะครับผม มีการทำลายบล็อกอย่างชัดเจนโอ้โหสวย ถือว่าคมมากๆนะครับเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยครับเหรียญนี้ นี่ครับระฆัง5จุดนะครับผม ตัวตัดเหมือนกันเลยนะครับ มาดูด้านหลังครับผม ด้านหลังโอ้โหเหรียญนี้ต่อโค้ดพิเศษนะครับนี่เพิ่งเห็นนะครับเพิ่งแกะครั้งแรกเหมือนกัน ด้านหลังเป็นยันพระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับแต่ต่อโค้ดสอเสือนะครับ ต่อโค้ด อยู่ด้านในยันนะครับผมโอ้โห สุดๆเลยครับเนื้อนี้ นี่ครับนะโมพุทธายะนะครับผม นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะครับเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีการตอกหมายเลขด้านล่างเหมือนกันทั้งหมด เหรียญนี้นี่156นะครับ จัดสร้างเพียง199เหรียญเท่านั้นนะครับ มีการรันหมายเลขทุกเหรียญนะครับเพื่อความชัดเจนในการจัดสร้าง นะครับผม โอเค และรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรายการพิเศษรายการสะพานบุญนะครับ จัดสร้างเพียง199เหรียญนะครับจะเป็นเนื้อเหล็กเปียกหน้ากากเงินนะครับผม จะเป็นรายการแจกสะพานบุญนะครับ ซึ่งศูนย์ผมได้มา1เหรียญนะครับอย่างละ1เหรียญนะ มาดูรายละเอียดด้านในเลยนะครับลักษณะกล่องลักษณะสติกเกอร์เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับมาดูรายละเอียดด้านในนะครับ นี่จะเป็นรายละเอียดด้านในนะครับผม โอ้โหเหมือนกันเลยนะครับลักษณะเหมือนกันเลยนะครับต่างกันแค่เนื้อนะครับผม นี่ครับเส้นขนแมวเส้นสายฝน โอ้โหแล้วหน้ากากถือว่า จัดทำได้ดีมากๆนะครับงานหน้ากากนี่ ไม่มีปิไม่มีเปิดเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เหล็กเปียกหน้ากากเงินนะครับผม เหล็กเปียกหน้ากากเงิน สร้างเพียง199เหรียญนะครับ นี่ครับ ยันพระพุทธเจ้า5พระองค์ อ๋อเหรียญนี้จะต่อโค้ดเหมือนกับเหรียญอาบาก้าเลยนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ นะครับผมโอ้โหเหรียญนี้หมายเลข12นะครับจัดสร้าง199นะครับหมายเลข12นะครับ นี่ครับผม สวยมากๆเลยนะครับ โอ้โหแล้วมีต่อโค้ดนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ ต่อโค้ดพิเศษอีก1จุดนะครับอยู่ตรงด้านล่างของคำว่าสกลนครจะอยู่ข้างขวาของหมายเลขนะครับ และต่อโค้ดสอเสืออยู่ด้านซ้ายนะครับชัดเจนมากครับการจัดสร้าง มีการ run number อย่างชัดเจนการ run number ทุกเหรียญนะครับผม ดูบล็อกดูตัวตัดนะครับ เป็นบล็อกเป็นตัวตัดเดียวกันนะครับ เหมือนกันทุกเหรียญนะครับผม เนื้อเหล็กเปียกพระธาตุพนมหน้ากากเงินครับ ครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ ดูรายละเอียดของวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่สูนย์นะครับรุ่นศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับจะเป็นเหรียญระฆังว่ามีจำนวนการจัดสร้างเท่าไหร่ต่อโค้ดตรงไหนผมก็ได้ชี้แจงในช่วงลงกล้องส่องพระไปแล้วนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากเช่าวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่สูนย์จันทวัณโณนะครับก็สามารถติดต่อผมได้ที่ทางแฟนเพจแฟลตน้ำพองพระเครื่องเมืองอีสานนะครับหรือว่าจะติดต่อที่ ID Line FLAT 339 หรือว่าแฟลต339นะครับหรือว่าติดต่อที่เบอร์ 0885520002 ติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปลงกล้องส่องพระของผมนะครับผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ